สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันนะครับ ก็ก้าวเข้าสู่อีกหนึ่งวันของช่วงกลางสัปดาห์นะครับ บรรดาฟุตบอลถ้วยก็ลงสนามทำการแข่งขันกันแบบต่อเนื่องครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งคู่ของเกมคาราบาวคัพในรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 แล้วนะครับ ก็วันนี้จะเป็นคิวของลิเวอร์พูลครับ ทีมขวัญใจมหาชนเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ลงเตะเวลาตี 3ส่วนในคู่หนึ่งบาเลนเซียเจอกับบาร์เซโลนาในฟุตบอลถ้วยโกปาเดเรของสเปนคืนวันนี้ก็รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ ไปดูความพร้อมของลิเวอร์พูลก่อนนะครับคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดที่2นะครับชี้ชะตาว่าใครจะไปผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศซึ่งลิเวอร์พูลครับเกมแรกพลาดท่าบุกไปแพ้สเปอร์มาก่อน0-1 วันนี้เท่ากับว่าต้องกลับมาเก็บชัยชนะให้ได้เพื่อลุ้นเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับลิเวอร์พูลเองนะช่วงเวลานี้ครับได้พักนักเตะจากเกม ฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้วก็เพิ่งลงเล่นกับบอร์นมัธเท่ากับว่าความพร้อมนักเตะแกนหลักในนะครับชุดนี้ก็ยังคงดูดีอยู่ส่วนสเปอร์ครับเป็นทีมที่ต้องกรำศึกทั้งฟุตบอลถ้วยยุโรปแล้วก็นักเตะยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บภายในทีมเยอะนะครับคนนั้นกลับมาคนนี้เจ็บเพิ่มจะเป็นแบบนี้มาโดยตลอดเพราะฉะนั้นวันนี้ความพร้อมของลิเวอร์พูลครับแนวรุกตัวสำคัญมิดฟิลด์ตัวหลักกองหลังนะครับ แกนหลักชุดใหญ่ก็น่าจะพาเลทกันลงสนามได้ส่วนสเปอร์ชั่วโมงนี้เองฟอร์มของซนฮึงมินก็ไม่ได้ดีเหมือนเดิมจากซีซั่นก่อนแล้ววันนี้บุกมาเยือนด้วยถึงแม้ว่าจะกุมชัยชนะมาได้ก่อนวันนี้เล่นเพื่อที่จะอยากจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแต่การมาเยือนหงแดงที่แอนฟิลด์ผมยังมองว่ายากมากครับแล้วเกมรับของสเปอร์ชั่วโมงนี้เป็นแบบนี้ด้วยก็คงเป็นวันที่ลิเวอร์พูลเล่นในบ้านจะโชว์ความดุดันแล้วก็เดินหน้า เอาชนะสเปอร์ไปได้ผมยังมองว่าสกอร์นะครับน่าจะขาดลอยและทำให้ลิเวอร์พูลนั้นรวมผล2นัดผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปได้วันนี้สเปอร์ต้านลิเวอร์พูลไม่อยู่แน่นอนครับนั่นคือพรีวิวคู่แรกนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับก้าวไปที่ฟุตบอลถ้วยของสเปนโกปาเดเรรอบ8ทีมสุดท้ายครับบาเลนเซียเจอกับบาร์เซโลนาบาเลนเซียปัจจุบันในลาลิก้าเนี่ยสถาปนาตัวเองเป็นทีมลุ้นหนีตกชั้นไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าซีซั่นนี้จะรอดหรือเปล่านะครับส่วนบาร์เซโลนาก็เป็นทีมลุ้นแชมป์ซึ่งฟอร์มของบาร์เซโลนาครับของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ราฟินยา เจ้าลามินยามาลเปดี้กาบี้สมบูรณ์แบบครับวันนี้ความยากอย่างเดียวของบาร์ซ่าคือการเล่นนอกบ้านแต่คงไม่มีปัญหาครับเพราะว่าถ้าใครจำได้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาคือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็เพิ่งเจอกันมาในเกมลาลิก้าเมื่อวันที่26มกราคมนี้เองวันนั้นครับบาร์เซโลนาปูพรมถล่มบาเลนเซียไปถึง7-1คือวันนั้นเล่นในบ้านวันนี้เปลี่ยนมาเล่นเกมนอกบ้านผมว่าอาจจะชนะน้อยลงกว่าเดิมแต่สุดท้ายยังไงเนี่ยชัยชนะเชื่อว่าบาร์เซโลนาจะทำได้ในวันที่คุ้นมือคุ้นแผนแล้วก็เพิ่งเจอกับบาเลนเซียมาหยกๆแบบนี้ใช้แผนเดิมระบบเดิมได้เลยนะครับแล้วก็น่าจะเอาชนะบาเลนเซียที่ซีซั่นนี้ไม่ได้มีฟอร์มการเล่นที่ดีอะไรเลยครับบาร์ซ่าไม่ได้เกมยากและจะผ่านเอาชนะบาเลนเซียเข้าสู่รอบต่อไปได้สบายๆครับนั่นคือทั้งหมดของรีวิวฟุตบอลวันนี้แล้วนะครับยังไงขอบคุณมากครับไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนแต่แบบนี้ได้ใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ